ครับสวัสดีครับแผนกช่างอากาศยานวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองแล้ววันนี้เราจะแนะนำเรื่องของการใช้เครื่องมือ เครื่องมือส่วนแรกนะครับคือเครื่องมือที่เรียกว่า Hand Tool ใช้สำหรับการบำรุงรักษาหรือ Maintenance เครื่องบินที่เป็นเครื่องบิน จี เอ หรือ General Aircraft ซึ่งถือเป็นเครื่องบิน Standard Aircraft ซึ่งเหมาะที่สำหรับในการจัดการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษาระดับปวส ครับจะสาธิตการใช้เครื่องมือนะครับเครื่องมือชิ้นแรกที่เราจะนำเสนอคือ Screwdriver ที่มีลักษณะของ Screwdriver ที่เรียกว่าเป็น Phillips Screwdriver เพื่อทำการ บำรุงรักษาหรือทดสอบการทำงานหรือซ่อมบำรุง อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่มีความสำคัญคือ spinning ครับ ตามผมมาครับ ครับ สำหรับตัวอย่างการใช้เครื่องมือครับสำหรับตัว Screwdriver เพื่อทำการ ถอดประกอบอุปกรณ์ตัวอย่างคือ spinning ครับ ก็จะ move spinning ไป อุปกรณ์ชิ้นต่อไป ครับเครื่องมือประเภทนี้เป็นเครื่องมือที่สามารถที่จะทำให้งานมาตรฐานของช่างอากาศยาน มีมาตรฐานเท่ากันทั่วโลกคือการที่จะขันสกรูขันโบลต์หรือนัทให้แน่น และมีความถูกต้องตามสเปคหรือคู่มือนั้นก็คือจำเป็นต้องใช้ Torque Wrench Torque Wrench ตัวนี้ก็จะต่อเข้ากับอุปกรณ์ ที่จะเข้ากับ Socket Wrench วันนี้จะทดสอบการทำงานของ Socket Wrench ที่ปรับตั้งตามคู่มือเรียบร้อยแล้วในการขัน ให้แน่นของโบลต์สำหรับตัว Propeller ตัวนี้ลองดูนะครับเชิญผู้ช่วยครับ ครับ จากตัวบนนะครับ นี่ครับจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นช่างที่ไหนในโลกนี้ถ้าทำเกี่ยวกับอากาศยานจะสามารถที่จะ ทำการขันน็อตให้แน่นขันโบลต์ให้แน่นได้เท่ากันทั่วโลกด้วยเครื่องมือมาตรฐานที่เรียกว่าจะเป็น Special Tool ใน Torque Wrench ตัวนี้ครับ ครับผมกัปตันอนุชิต ยู พี แอล License สิ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับเรื่องการบิน ก็คือเรื่องการเตรียมอากาศยานก่อนทำการบิน Pre-flight Inspection Check ครับ ขณะนี้ผมอยู่ในห้อง cockpit เป็นขั้นตอนที่หนึ่งของการตรวจสอบผมตัวจะตรวจสอบเรื่องของสวิตช์ เรื่องของ throttle Terminal ต่างๆแล้วก็ส่วนบังคับอากาศ ด้านซ้าย aileron ด้านขวา aileron ครับ จากนั้นผมก็เช็ค Stabilizer and Rudder ครับของสวิตช์ต่างๆ สมบูรณ์ครับสำหรับขั้นตอนที่หนึ่งภายใน cockpit ครับสำหรับการ Pre-flight check ขั้นตอนสุดท้ายคือ left wing ปีกด้านซ้ายก่อนที่ผมจะทำการบินนะครับ เราจะเช็คปีกชายหน้า ของ left wing ว่ามีบุบเสียหาย หรือมีอะไรที่เป็นที่สังเกตหรือไม่ จนกว่าเราจะมั่นใจว่าปีกชายหน้ามีความสมบูรณ์ จากนั้น remove before flight static port remove before flight pitot static ครับ ผมพร้อมที่จะบินแล้วครับ ครับ ขอ run up engine นะครับจาก เอ ที ซี กัปตันอนุชิต run up engine runway one six เคลียร์
เคลียร์
เสร็จสิ้นครับ